ไปดูความเคลื่อนไหวของทัพนักมวยสากลทีมชาติไทยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็พร้อมสำหรับการล่าโควต้าโอลิมปิกปารีสเกมเพิ่มในแมตช์คัดเลือกสนามสุดท้ายที่บ้านเกิดติดตามจากสกู๊ปพิเศษของเราครับ
ค่ะ
การแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นคัดเลือกโอลิมปิกเกมส์เลกสองซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเตรียมเปิดฉากอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ยาวจนถึง สอง มิถุนายนนี้ ที่สังเวียนอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยจะมีทัพนักชกและเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ชีวิต จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชาติทั่วโลก ตบเท้าเข้าร่วมล่าตั๋วไปโอลิมปิกปารีสเกมสนามสุดท้าย ที่มีให้ลุ้นกันจำนวน ห้าสิบเอ็ด ที่นั่งแบ่งเป็นโควต้ามวยหญิง ยี่สิบสาม คน และมวยชายอีก ยี่สิบแปด คนด้วยกัน ทางด้านทัพกำปั้นไทยซึ่งได้ตั๋วลุยกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติมาแล้ว หก ที่นั่ง แต่เรายังหวังคว้าเพิ่มอีกนะคะ ดังนั้นแมตช์คัดเลือกในบ้านคราวนี้ จึงเตรียมส่ง หก ขุนพลหนุ่มสาวลงล่าความสำเร็จ แต่แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาดันมีข่าวร้ายเกิดขึ้นในแคมป์ค่ะ เจ้ายักษ์จักรพงษ์ยมโคตรนักชกหนุ่มไทยในรุ่น เก้าสิบสอง กิโลกรัมได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกหัวไหล่ขวา แม้จะพยายามรักษาแล้วแต่อาการหนักพอสมควร ต้องใช้เวลาจึงหายไม่ทันแน่นอน ต้องถอนตัวจากการแข่งขันอย่างน่าเสียดาย และแทเราไม่มีนักชกรายอื่นในพิกัดนี้มาแทน จึงจำใจค่ะ มวยชายต้องส่งเพียงแค่ สาม รุ่นเท่านั้น คือ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม รุชการจันตรง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม พีรพัฒน์เยียสูงเนิน และ แปดสิบ กิโลกรัม วีรพลจงจอหอ
ครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทีมนักมวยเราก็ได้เทคนิคใหม่ๆ จากนักชกต่างชาติทั่วโลกที่มาร่วม training camp ครั้งนี้ครับ ตอนนี้ไม่ไม่รู้สึกอะไรครับ เพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยมีความหวังกันทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเที่ยวนี้จะมีเซอร์ไพรส์ครับ
ทางด้านมวยหญิงไทยเตรียมส่งสองคนขึ้นเวทีค่ะ นิลาวันเตชะสืบรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม กับใบสนมณีก้อน รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ภายใต้การคุมทัพของพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์หัวหน้าสตาฟโค้ชดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์เมื่อปี สองพัน ที่หวังจะพาลูกศิษย์ได้ตั๋วไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ เหมือนที่ตัวเองเคยทำได้ จึงมีการติวเข้มอย่างใกล้ชิดวางแผนการซ้อมอย่างเป็นระบบ จนตอนนี้ทั้งสองนักชกฟิตพร้อมเต็มร้อยส่วนเรื่องน้ำหนักตัวก็ไม่มีปัญหานะคะ แถมก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสลงนวมกับนักชกต่างชาติ จึงทำให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
อ่ะอ่าเรื่องนี้เนี่ยผมผมเชื่อว่า ทุกชาติเนี่ย มีการแก้เกมเขาก็ดูเราเราก็ดูเขานะครับ ก็ถามว่ามีมีอะไรที่รับมือเขาเราเราพร้อมอยู่แล้วนะครับ เราเตรียมตัวอย่างพร้อม มีความพร้อมในการเตรียมตัว มีการพร้อมใน training camp ที่นี่ร่างกายไม่มีการอาการบาดเจ็บครับ ถือว่า เราพร้อมเต็มที่ไม่ไม่กลัวครับ ไม่กลัวว่าจะต้องรับมือยังไงเราเราถือว่าเราเตรียมตัวมาดีครับ
สำหรับผลงานทัพกำปั้นไทยตอนนี้เราได้โควต้าไปปารีสเกมแล้ว หก คนแบ่งเป็นหญิง สี่ คนชาย สอง คน แต่ทางสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ยังเชื่อมั่นศักยภาพลูกทีม หวังจะได้โควต้าเพิ่มอีก สองถึงสาม รุ่น เพื่อให้โอลิมปิกเกมส์ที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ซึ่งจะเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมนี้ แฟนกีฬาจะได้ลุ้นได้เชียร์ลูกหลานไทย สร้างชื่อเสียงคว้าเหรียญรางวัลกลับบ้าน เพราะว่ากีฬามวยนับเป็นอีกหนึ่งกีฬาความหวังที่ผ่านมา สิบ เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศไทยเราทำได้ มาจากกีฬามวยมากถึง สี่ เหรียญทองเลยทีเดียวค่ะ โสภิตทุยเวียง รายงาน